โอเค
ไปห้าสี่สามสอง
อ่ะ
อ่ะเธอ
ครับ
สิ้นสุดการรอคอยได้มาเจอแฟนๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเออเกมรู้สึกว่าคุยกันว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งใช่ไหมเพราะว่าเออครั้งนี้ทำไมมันตื่นเต้นกว่าทุกครั้งเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเตรียมมามันทำให้เราแบบอยากที่จะโชว์ให้แฟนๆได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเต็มที่กับมันมาก
อืม อืม ครั้งนี้ อ๋อ อืม
มันก็อาจจะทำให้เราแบบตื่นเต้นขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าเป็น
อืม
fan meet ที่ครั้งที่สองปะถ้าไม่ใช่เป็น Virtual Live ครั้งแรกที่ของของ Earth Mix อันนี้คือครั้งที่สองอ๋อมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วก็ครั้งนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นวันของแฟนคลับเป็นด้อมเราวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันแบบแบบตัวต่อตัวเป็นครั้งแรกมันก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นจริงเป็นครั้งแรกที่มือเย็นตั้งแต่ตอนมา
ใช่ครับ
run through แล้วก็ยังมือเย็นจนถึงตอนนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการแสดงในวันนี้ครับผม
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญครับ
ยังเป็น อะไรคะพี่เอิร์ธอะไร
ที่สำคัญมันเป็น
อืม
GMMTV Fan Day in Bangkok ครั้งแรกด้วย
อืม
แล้วก็วันแรก
ใช่
ก็ยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออต้องต้องต้องทำให้มันดีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จริงฮะ จริงครับ เป็นแบบโปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
<laughs>
ครั้งแรก
ครับ
อย่างเวลาการคิดโชว์การเตรียมโชว์นี่มันยิ่ง
เออ
อ่า
กดดันไหมคะเพราะว่าเราก็แบบ
เป็นโชว์เปิด
โอ้สุดๆ
โชว์เปิดเลย
แรงเปิด
จริง เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราตั้งใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องของร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็โชว์อย่างเงี้ย
<laughs> อืม อืม
ซึ่งเรามีการคิดว่าจะเอาเพลงอะไรมาโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นดีอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอเราได้ซ้อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเฮ้ยมันจะมันจะดีไหมแฟนคลับจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อยาก เออ อืม ใช่ แต่เราก็พยายามทำให้โชว์ของเรามันกลมที่สุดให้มันมีทุกรสชาติที่มันจะสามารถทำได้ว่าจะเป็นซึ้งสนุกดราม่าโรแมนติกเนี่ยก็วันนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ใช่ครับ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากันคะ
อะไรนะฮะ
ร้องเพลงกับเต้นอะไรยากกว่ากัน
น่าจะเต้นแหละจริงๆ <laughs> เพราะว่าเราคนเราก็จะมีคนที่จับจังหวะแม่นเช่นพี่เอิร์ธ
อ่า
อ่าแล้วคนจับจังหวะไม่ได้อย่างผมเออก็เลยแบบมีความแต่เราก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมเต็มที่เพื่อจะ
ตั้งใจตั้งใจครับผม
โชว์ให้ทุกคนได้ดูวันนี้ครับ
ครับ
แต่มิกซ้อมเยอะไหมคะในเรื่องของการเต้น
โอ้โ
ความที่มาเต้นไลฟ์
โอ้โห
ห
เยอะ
พี่เอิร์ธถึงกับพูหูเลยอ่ะ
ก็
โอ้โห
อ่ะ
ใช่
ก็คือหมดเวลาซ้อมก็ขอซ้อมต่อ
ใช่ใครใครว่างกับมิกมาซ้อมต่อเอิร์ธมาซ้อม
เออ
ขอขอ
ต่อเพราะว่าเราอยากให้มันเป๊ะที่สุดแล้วก็อยากให้มันพร้อมที่สุดนะครับใช่
ขอต่อ อืม
ตอนนี้เราพร้อมแล้วเออ
ตอนนี้พร้อมตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
ตอนนี้พร้อมแล้ว
แต่ถ้า ก็ก็พร้อมแต่ถ้าแต่ถ้าเกิด
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาแล้ว
เต้นผิดก็ก็เป็นอย่าว่ากัน
จอยจอยจอยใช่
จอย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 
แต่แต่ความน่ารักของเอิร์ธมีคือความเป็นวาไรตี้นิดๆมีเฮฮาอะไรอย่างนี้ในนี้จะจัดเต็มด้วยไหมคะ
ครับ โอ้ต้องรอดู
เออ
จัดเต็มแน่นอนจริงๆเพราะว่านั่นแหละสิ่งที่เราตื่นเต้นคือเป็นสิ่งที่เอิร์ธไม่เคยทำแต่มิกอาจจะเคยทำแล้วแล้วก็มีบางมุมที่มิกรู้สึกว่าอันเนี้ยผมไม่เคยทำใน
ค่ะ
อืม
ที่ไหนอะมิกก็ทุกคนอาจจะเห็นว่ามิกในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นบางโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่นี่
ใช่
แล้วก็เป็นหลายๆโชว์ที่ผมคิดว่าคนน่าจะดูและ
ใช่ครับ
enjoy กับมันไม่ว่าจะเป็นของทั้งโชว์ของมิกเองแล้วก็โชว์ของพี่เอิร์ธเองครับ
ครับ
จะร้องไห้ไหมคะมีน้ำตา
ครับผม อุ้ยต้องรอดู
เออไม่รู้
ไม่รู้
สองคนเป็นได้ช่วยกันคิดโชว์ไหมทั้งสองคนมีส่วนร่วมในการคิดโชว์นี้
<laughs> จริงๆอ่ะทุกเพลงทุกโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะได้ช่วยกันอยู่แล้ว เราได้ช่วยกันเลือกเพลงแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นธีมของของแฟนแฟนมีตในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ครับ
มันจะอลังการแค่ไหนเธอ
เฮ้ยแกเราพูดได้เหรอ
เกินเกิน
<laughs>
เกินเกินนิดนึง
ไปก่อนอ่ะอ่ะพี่เอิร์ธมา
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ถ้าเราพูดเวอร์ไปก็จะ
เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนอ่ะตั้งใจมากแล้วก็โชว์ในวันนี้มันผมว่าถ้าใครได้ดูมันจะเห็นว่า
<laughs> ก็จะดูไม่ดี ครับ
เออมันมีทุก
เออ
ทุกเขาเรียกว่าทุกรสทุกรสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
เออถูกลงเออครับผม
แอบเห็นเมื่อกี้แฟนๆมีต่างชาติเยอะมากทั้งไทยจีนทุกอย่างเลย
ฮะ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะเขาเดินทางมาเพื่อดูคุณวันนี้เลย
โอ้โหซึ้งซึ้งมากเพราะว่าทั้งอ่ะ
อ่า
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักอันเนี้ยคือต้องยอมใจเขาจริงๆที่เขา
อืม ใช่ อืม
แบบรักเราขนาดไหนถึงได้บินมาถึงประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ฮะใช่ใช่รวมถึงคนไทยด้วยนะที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเอยหรือว่าคนที่อยู่กรุงเทพ
เออ ใช่ นั่งรถเมล์มานั่งรถสองแถวมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเพราะฉะนั้นเราแบบรู้สึกว่าเราจะมาอ่อนปวกเปียกไม่ได้ไง
แบบ ใช่ทุกคน อืม เออ
เราต้องเต็มที่ใช่
เจอเลย
เจอเลยเจอแน่จริง
ตอนนี้มีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อื้อหือเหงื่อออก <laughs> ดู
แต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ยมันแต่วันนี้มันกดดันจริงๆมันมีความรู้สึกหลายๆความรู้สึกอะแบบวันนี้มันตื่นเต้นมากๆแล้วก็
เหงื่อออกมือ ใช่
เออนั่นแหละ
อืม
เออ
มีมีการแบบว่าผัดกันใครจำสคริปต์ใครจำ
ฮะ
blocking ไหม
อ่า
เออมันต้องมีหลุดแน่นอน
อืม อุ้ย
ถ้าเป็นไปได้เราจะหลุดให้น้อยที่สุด
เออใช่
นี้ดีกว่าอ่า จะถามว่าทุกที่ก็หลุดไหมหลุด
<laughs> แต่ว่าไปต่อเออไปต่อไปต่อ
<laughs> ไปต่อครับอืม
ต้องต้องมีต้องมีแชร์กับผู้อื่นๆไหมคะที่เขาจะต้องตามเรามาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าวัน
เออ
เราต้องแบบ
อื่นๆอ่ะ
สร้างมาตรฐานสูงไว้ให้แบบน้องๆ
เอ
เออ
ใหม่
อ
นี่ไงนี่แหละมันคือความกดดันแล้วก็ความตื่นเต้นขอ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังของหมู่บ้านเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นตัวเปิดเป็นคู่แรก
นี่ไง ใช เออ
เออเราก็เลยยิ่งต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้อง
อืม
enjoy กับแฟนคลับให้ได้มากที่สุดครับ
ใช่ครับ
อย่างคู่อื่นเขามีส่งกำลังใจอะไรมาให้เราก่อนไหมหรือมีคำ
อ่ะ
นี
พูดอะไร
่
มีมีมี
ให้เราไหมเขาว่ายังไงบ้าง
กำลังใจหรือการทับถม
จริงเออ
เขาเขาทับถมเราไหมหรืออะไรยังไง
เขาไม่ทับถมเขาแต่ว่าเขาก็คือแบบว่าเออแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจแต่วันนี้เฟิร์สเขาตังมาด้วย
อืม เออ
ใช่
แล้ว
เขาแอบเขาแอบมาดูโชว์
ฮะ
เออ
ก่อนหรือเปล่า
มาดู
เขาบอกเขาแบบไม่กล้าดูแล้วก็เขาเขาเราดูวันนี้วัน
เออ
ใช่เขารอดูวันนี้วันเดียวเลย
วันวันเดียวเลยใช่ซึ่งก็เหมือนกันพรุ่งนี้เอิร์ธมิกก็ไปดูเฟิร์สเขาตังเหมือนกันแล้วก็จะจะ
เออ
ใช่
ดูคู่คู่ต่อไปเหมือนกัน
ใช
แล้ว
่
ครับ
ก็ไปขิงกันเอง
อุ้ยเราไม่ขิงหรอกตอนเนี้ย
ไม่กล้าขิงนะสิ
เออแล้ว
ไม่แต่พอพอเป็นคู่เปิดคนคาดหวังว่าเปิดใหญ่
ฮะ
อ่
เออ
ใช่
อุ้ย
า
นี่ไง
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 ใหญ่แน่นอน
เรา <laughs>
normal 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 มัน normal ดีกว่าเออ
เออ
ได้ข่าวว่าโชว์ของแต่ละคู่คือไม่มีใครยอมให้ใครรู้เลยว่าใครจะโชว์อะไรตอนที่ list รายชื่อโชว์
ไม่มีเลย
ไม่มี
เออ
ไม่มีเลย
คือเราไม่รู้เลยว่าแบบของใครโชว์ของใครเพราะ
แล้วเออจะไม่รู้กันเองเลย
อืม
เออเออ
ฮะ
เกือบไม่รู้แล้วครับ
เออ
<laughs> ก็ตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็อยากจะไปดูคู่ของเขาอะไรเงี้ยแต่
อืม
แต่รู้สึกว่าเออเราคุยกันว่าเอ้ยถ้าเราไปดูคู่ของเขามันจะเกิดเป็นการเปรียบเทียบ
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
เออ
เราทำของเราให้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปดูคู่คนอื่นเวลาเวลาตอนซ้อมอะนะอะไรเงี้ย
อืมใช่ อืม
เออ
อืม
ใช่
อ่ะมีอะไรจะพูดขิงกับเขาไว้ก่อนเลยไหมว่าวันเนี้
อืม
ไม่ไม่
ยเราเปิดแล้วนะ
ขอเป็นให้กำลังใจดีกว่าเนาะเออก็สู้ๆนะครับทุกคน
เอ อ สู้ๆนะครับ
เราก็สู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เดี๋ยวพี่จะสู้วันนี้พี่จะสู้เต็มที่ครับแม้ว่าเหงื่อจะออกมือขนาดไหนพี่ก็จะ
อืม อืม
ร้องเพลงให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เต้นให้ได้พร้อมที่สุดครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวถึงตามน้องพี่จะคอยดูอยู่ไม่ห่างเลยครับ
<laughs>
แล้วเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันหน่อยไหมคะ
คือขอหายใจก่อน ไม่หมายถึงว่าเจ๊งป่ะ
ไม่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดคือคนที่ซ้อมก็ซ้อมด้วยกันทำทุกอย่างด้วยกันผมว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือคนที่ส่งกำลังใจให้กันตลอดไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าวันนี้จะโชว์ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้พี่เอิร์ธแล้วผมมั่นใจว่าพี่เอิร์ธก็จะเป็นกำลังใจให้ผมใช่ไหม
ครับ อืม อืม อืมบอกเลยว่าแฟนมีตครั้งเนี้ยมาทำรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกหรือป่ะที่ทำให้เอิร์ทมิกอะทะเลาะกันน้อยลง
โอ้โห
แทบจะไม่ทะเลาะเลยแทบไม่ทะเลาะเลยจริงๆ
โอ้โห แกก็ official เกิน
<laughs> เพราะว่าปกติอ่ะ
ปกติทะเลาะอะไรกัน
ใช่ปกติที่ผ่านมาคือไม่ว่าเรื่อง
แบบ
blocking เรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไรเงี้ยเฮ้ยมีเอาเนี้ยนี้เฮ้ยเอิร์ธเอาอันนี้สิบอกไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยแต่เถียงกันตลอดแต่ว่า
walking เพลงเอ้ย เออ เออเออเออ
fan meet ครั้งเนี้ยคือเรา
ร่วมแรงร่วมใจ
เออไม่ร่วมใจ
สมณฉันท์รังสิต
ใช่
แล้วแล้วมีทะเลาะไหมอย่างอะไรอย่างครั้งนี้มีไหมหรือไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลยเรื่องเพลงอ่ะทุกคนแบบเอิร์ธกับมิกคือเห็นตรงตามกันหมดใช่
ไม่มีเลยไม่มีเลย เออครั้งนี้แบบว่าไม่มีแบบ conflict เรื่องเพลงเรื่องอะไรเลยอ่ะเออ
ใช่ครับ
แสดงว่าแนวเพลงที่เลือกมาคือตรงกันเลย
อ่ะตรงกันแน่นอน
ตรงตรงรอบนี้ตรงมากอืม
ใช่ครับ
คือเป็นการงานสมานฉันท์กันสองคน
เป็นแนวเพลง
โอ้โหอยากจุดพลุอ่ะพูดตรง
สมานฉันท์ <laughs>
แค่ทำ
มีหรือเปล่า
เออบอกแบบเป็นครั้งแรกที่แบบลงล็อกกันจริงๆเว้ยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ทั้งเรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นแล้วก็เรื่อง blocking เนี่ยทุกคนแบบช่วยกันปกติแล้วแบบเอ้ยผิดผิดเอ้ยเอิร์ธผิดเอ้ยมิกผิดอะไรอย่างเงี้ยจะโทษไปโทษมาแต่ครั้งนี้คือว่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูก็ผิดเหมือนกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
ต่างคนต่างผิด
อย่าง part ของเราแล้วมี
ใช่ ครับ
เราเน้น part อะไรมีเซ็กซี่ไหมหรือว่าเป็นความน่ารักเป็น
เซ็กซี่ไหม
อ่ะ
moment
อ่ะอย่างที่บอกอย่างที่มิกบอกครบรถ
วันนี้มีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่าไออยากเห็นเนี้ยรับรับรองว่ารอบนี้ครบจริง
เออ ใช่ครับ ครับ
เราเคยเห็นพี่เอิร์ธเซ็กซี่แล้วเราจะเห็นบิ๊กเซ็กซี่ในคอนนี้ปะแบบสายน้ำโปรยลงมาแล้วก็
เดี๋ยวนะอันนั้นต้องคอนเสิร์ตป้าสายน้ำ
ๆเอา
สเกลน่าจะใหญ่กว่านี้ป้า
แต่แต่มีเซ็กซี่แน่นอน
อ่า
หมาย
ครับ
ผม
ถึงพี่เอิร์ธเซ็กซี่หรือบิ๊กเซ็กซี่
ผม inner เซ็กซี่เลย
<laughs> ถ้าเต้นค่อยว่ากันนี้เหรอ
<laughs> เซ็กซี่
อ่ะแล้ว ถ้าเกิดให้แบบเป็น
เซ็กซี่เซ็กซี่
ฮะ
พริกเป็นกี่เม็ดดีสำหรับคู่เราเออขิงไว้
เออ
อ่า
ก่อนเลยนะ
โอ้โหผมของผมนะเม็ดเดียวแต่เป็นแต่เป็น
โอ้ย อืม
เม็ดใหญ่
พริกใช่เป็นพริกที่
ร้อน
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
เผ็ดที่สุด
เออ
เออ ก็ว่าไปเรื่อย
เดี๋ยวคนรอดูแล้วนะว่าเผ็ดยังไง
เอออ่ะคาดหวังนะบอกก่อน
คาดหวังจะไม่
สร้างความคาดหวังแล้ว
อ่ะที่พูดมาทั้งหมดก็ขิงอยู่นะ
อุ๊ย
ฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดก็
เบาเบา
เบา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 
เบาๆไม่ไม่ได้ขิงคู่อื่นขิงขิงกันเองเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าเธอสวย
ๆ <laughs> เจอก็สวยกว่า
เธอก็จะสวยกว่า
ถ้าจริงๆขึ้น fan meet หรือขึ้นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้ว มันยังตื่นเต้นนับเหมือน
ครับ
moment เดิม
หุย ผมว่ายิ่ง
ตื่นเต้นอืม
ยิ่งทุกครั้งที่เราได้ทำอะไรแบบนี้มากขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนกดแอบกดดันตัวเองยอมรับเลยว่าแอบกดดันตัวเองมันเหมือนเราต้องสร้างมาตรฐานที่มันดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้ก็
ครับ
มันเป็นครั้งแรกของเราเลยมั้งที่มันเป็นสดๆแบบสองคนใช่สองคนทุกสองคนเรากับพี่เอิร์ธต้องเป็นคนที่โฮการโชว์ครั้งนี้แบบสองคนจริงๆผมว่ามันเป็นการที่เราต้องใช้ใจและก็ใจแบบสู้ด้วยกันมาก
แบบ face to face อืมใช่ครับผม
ๆเออพี่เอิร์ธล่ะคะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมคะ
ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมโอ้ผมอยู่ในวงการมาเกือบเจ็ดปีแล้วอะใช่
ๆอืม อืม
ได้ผมขึ้นเวทีมาหลายเวทีแล้วแต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าถามตัวเองตลอดว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วมือ
อืม เออจริงรอบนี้ตื่นเต้นมาก
เหงื่อออกมือแบบใจสั่นอย่างเงี้ยเวลาแบบขึ้นเวทีอะไรเงี้ย คำตอบก็คือ เราตั้งใจ
อืม
แล้วก็มีความกดดันเพราะว่าเป็น คู่เปิดด้วย
อืม
เออจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออ ทำให้ดีที่สุดละกันทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากอยากบอกอะไร
ไม่กดดันตัวเอง
อยากบอกอะไรกับแฟนไทยกับ inter fan ที่มาดูกับเราวันนี้ไหม
โปรดมาเยี่ยมที่เมืองไทยของฉัน อ่ะจะบอกแล้ว
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า speak English you know
โอเคโอเคเลยแก
<laughs> เธอพูดได้เธอเชื่อ
ก็
อ่ะ
thank you <laughs> ก็
ขายขำมาก ขายขำเหรอ
ไม่ได้ขายขำ
แต่ละอยู่ในสายเลือดครับไม่ได้ขาย
ใช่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 
หล่อด้วยตลกด้วย
อันแน่
แน่
ครับ ก็ก็ ขอบคุณทุกคนที่ support EarthMix นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะทำให้เต็มที่แล้วก็รับรองว่าสนุกแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเชียร์คู่อื่นด้วยนะผมมีมี
อื ม ครับ ใช่
มีวันที่ยี่สิบสองคือคือวันนี้หนึ่งทุ่มของ EarthMix นะครับก็ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ครับผม
อืม ใช่ถ้าเกิดใครยังยังไม่มีบัตรเราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วก็เรายังมี
ใช่
live streaming ด้วยเออใครที่แบบเออเราไม่สามารถมาดูได้ก็ดูผ่าน
ใช่แล้วฮะ
live streaming นะครับผม
ใช่แล้วครับ
ขออัปเดตเรื่องงานแสดงนิดนึงค่ะทั้งคู่เลยตอนนี้มีงานแสดงอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ฮะ
อืมตอนนี้มิกมี on air อยู่
อ่า อ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้วครับผมเพิ่งจบไป
อ๋อจบแล้ว เพิ่งจบไป
The Jungle ครับผมแล้วถามว่าจะมีอะไรเร็วๆนี้ไหม ก็บอกไม่ได้อยู่ดี <laughs> ก็ฝากติดตามใช่ฮะ
ต้องรอติดตามใช่
แต่มีแน่นอนใช่ไหม
ฮะ แต่มันบอก
ใบได้ไหมแอบใบเป็นท่าทางได้ไหมแบบแฟนๆจะได้รอดู
อ่ะเอิร์ธบายสิ
แกก็ยากเลยทีนี้
เออยากเลยทีนี้
ครับมีมีมีไหมมีไหมอ่ะมี
เอาเป็นว่า เอา เราติดตามแล้วกันเออเรา
เออ
เร็วๆนี้ไหมคะเร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
ติดตามเราติดตาม เนี่ยแกแกกดดันเราตลอดเลย
เอางี้เอาเอาคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออ
เออคอนเสิร์ตก่อนได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะมี fan fest ที่ญี่ปุ่น
ใช่
ฮะ
เมืองอะไรครับมิก
โยโกฮาม่าครับผม
โยโกฮาม่าครับผมซึ่งจะไปโอ้โหกันหลายหลายคนมากหลายท่านมาก
หลากหลาย
หลักหลักล้านเลยเหรอ
สิบแปดสิบแปดคน
สิบแปดท่านสิบแปดคน
โอ้โห
คนกันไปทั้งบริษัท เยอะจริงๆครับก็ฝากติดตามด้วยนะผม fan fest ที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่แล
แล้วก็
้ว
ซ้อมเป็นถึงไหน ความพร้อมเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง เพราะมันนู้น
อ๋ออ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋ออันนู้นอันนู้น
อ๋อ
ยังเลย
อย่างเลยแต่ว่าแต่ว่าเราเรามี
ยังเลย
เดี๋ยวเคลียร์วันนี้ก่อนเนาะเคลียร์วันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
ยัง
เอาเอา
ค่อยไปพูดคุยกัน
ขอแบบแก้ทีละเปอก
ก็เห็นบอก
ต้องใช้คำว่าแก้นะ <laughs> เขาเอาทีละเปอกก่อน
ใช
ช่วง่วันไหมคะเพราะเผื่อแฟนๆไทยอยาก
อันนั้น เมื่อไหร่นะเผื่อเผื่อแฟน
ตามไป
อ๋อ
อืม
ฮะ
มี
มี
มีมีช่วงวันไหมฮะ
ประมาณช่วงไหนคุณแม่เผื่อจะได้แบบแฟนๆได้เตรียมได้เตรียมไป
ช่วงไหนนะที่โยโกฮาม่า
ที่ญี่ปุ่น
เออ
เดี๋ยวคนนี้เขาจะจองตั๋วแล้ว
เอางี้
อ๋อจริงเห
ญี่ปุ่น
เออเอาอย่างนี้แล้วกันฝากถึงแฟนๆที่แบบเตรียมเก็บเงินตอนนี้เลยก่อนแล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไปฟินกับพวกเราที่นู่น
รอ เออ
อ่า
อืมอืมอืม เก้า
เก้า
เก้า ตุลาโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะมี fan fest วันที่เก้าตุลานะครับถ้าเกิดใครสนใจเนาะไปไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มาดูพวกเราด้วยนะครับก็อยากอยากเจอทุกคนนะครับ
ครับผม เชิญชวนนะครับที่โยโกฮาม่านะครับที่ญี่ปุ่นครับผม
เออ
ก่อน
โอเค
ฮะ
ก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปขอสักคนละหนึ่งคำสำหรับคอนเอ่อวันนี้ได้ไหมเอ่ย
โอเค
อ่ารีวิวรีวิว
อ่าขอเด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
ขอเด็ดๆนะไป
หนึ่งคำ
ครับครับ
หนึ่งคำ
อาสามคำ
สามคำ
สามคำ สามคำ
อันหนึ่งประโยคเด็ดๆเลยอะ
โอเค
เปลี่ยนเพิ่มขึ้นเรื่อย
สามคำกับ challenge ค่ะสามคำ
อ่ะ
หมดเวลาค่ะ
หลุด blocking อย่างเงี้ย
ว่า โอ้โห
เอางี้อ่ะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุกเออ
ต้องจองนะ
อ่ะอะไรนะถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าสนุก
อีฉันมาเงาะฮะ <laughs> เอาก็ฉีกไปฉีกไปเลย
อ่า
ฉีกไปเลยโอเค
แกก็ฉีกเกิน ครับ
ส่งนิดนึงค่ะว่าไปสนุกกัน
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปสนุกกันดีกว่าครับ GMMTV Fan Day in Bangkok ครับเอิร์ทมิกซ์ครับเด้
ถ่ายภาพ